ตอนนี้ผมอยู่หน้าโรงแรมแล้วครับท่าน เอามาครับ ได้ครับ ครับ สวัสดีครับท่าน
เป็นไงบ้างพี่มิ้ว
ท่านบอกว่าสะดวก
แล้วเราจะไปส่งที่ไหนต่อ ลองดูตามคิวสิ
ได้ได้รอแป๊บนึง
คุณแม่เร็วๆค่ะ วันนี้งานแต่งงานหนูนะคะ เดี๋ยวหนูไปแต่งหน้าไม่ทัน
รู้แล้วรู้แล้ว แต่เดี๋ยวนะแต่เดี๋ยวรถมาเสียอะไรตอนนี้เนี่ย
ขอโทษครับ
ไปเถอะค่ะ
ส่งเฮียตีก่อนสิบสองลูก แล้วค่อยไปให้ท่าน
โอเค
ไอ้มิ้ว
ไอ้มิ้ว
ใครเหรอครับคุณแม่
ไอ้มิ้วมันเป็นแฟนเก่าของหนูบีม
บีม สวัสดีครับ
ไม่ต้องไหว้ เพราะฉันกับแกเราไม่ได้นับญาติกัน
ครับ คุณแม่
ไม่ต้องเรียกฉันว่าแม่ เพราะฉันไม่ได้มีอะไรกับพ่อของแก
พี่มิ้ว ไปเถอะ เดี๋ยวส่งทุเรียนไม่ทัน
ไป
เดี๋ยวจะรีบไปไหน ความบันเทิงมันเพิ่งเริ่มเองนะ
บีม เราเลิกกันไปนานแล้วนะ จะอะไรกับพี่อีก
ฉันเนี่ยนะจะอะไรกับแก ฉันนี่จะแต่งงานกับเจ้าบ่าวที่หล่อที่สุดในหมู่บ้าน เป็นไง อิจฉาละสิ
ยินดีด้วยนะบีม ไป
เอ แม่ว่าแม่ได้กลิ่นทุเรียนนะ
จริงด้วยครับ กินมาจากทางนู้น
จะทำอะไรอ่ะ
คุณแม่ครับ นี่ไง ต้นตอของกลิ่น อือหือหึงเลยครับคุณแม่
ไอ้มิวนี่แกส่งทุเรียนเหรอเนี่ย
คุณแม่คะ หนูจำได้ว่าตอนคบกัน มันบอกว่าพ่อของมันเป็นชาวสวนทุเรียนค่ะคุณแม่
ดีนะที่หนูเลิกกับมันไม่อย่างนั้นหน้าของหนูคงมีหนามทุเรียนขึ้นแน่ๆเลยลูก
จริงด้วยค่ะคุณแม่
หนามทุเรียนขึ้นที่ไหนนะครับคุณแม่
ขึ้นที่หน้าไงลูก
เฮ้ย อะไรกันเนี่ย นี่ไงสิ่งมหัศจรรย์ของโลกมันขายทุเรียนหน้ามันเลยเหมือนทุเรียน
มิว อย่าเอาพิมพ์เสนไปแลกกับเกลือเลยมันไม่คุ้มหรอก
ไปกันเถอะค่ะ
ดีเหมือนกันลูก เพราะเดี๋ยวพวกเราจะไปส่งทุเรียนไม่ทัน
ทำไมนะ สังคมนี้ยังมีคนประเภทนี้หลงเหลืออยู่อีก
ไม่นานหรอกออม เวรกรรมจะตามทันเขาเอง
ค่ะพี่มิว
สวยมากลูกสวยมาก วันนี้ชื่อเสียงของตระกูลจิตรชื่นฤทัยของเราจะลือเรื่องระบือไก่ไปนานแสนนานเลยลูก
ค่ะคุณแม่ ท่านมาท่านมา
อุ๊ยท่านสวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะที่เอื้ออำนวยโรงแรมนี้ในการจัดงานแต่งของลูกสาวจุ๋ม แถมท่านยังช่วยให้ครอบครัวเรามีงานทำอีกด้วยค่ะกราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปประชุมก่อนนะครับ เดี๋ยวลงมา
ได้ค่ะท่าน
ที่รัก ถ้าเราได้ลูกผู้ชายคุณพ่อผมต้องดีใจแน่ๆเลยเพราะท่านอยากได้ทายาทสืบสกุล
ค่ะ
นี่ตาเดียวแม่บอกแล้วไงว่าลูกชายคนแรกต้องนามสกุลจิตรชื่นฤทัยเท่านั้น
ครับคุณแม่
เอ๊ะ กลิ่นทุเรียน
จริงด้วยครับคุณแม่
ในงานมีกลิ่นทุเรียนได้ยังไงเนี่ย
มาเจงมาสายแล้ว
ปิดประตูด้วย
โอเคโอเค
คุณแม่
อะไรกันเนี่ย
ไอ้หน้าทุเรียนแกเอาทุเรียนเข้ามาในงานแต่งฉันทำไม
เออเปล่านะครับ
เปล่าอะไร ก็เห็นอยู่ว่าแกถือเข้ามา
คุณแม่ครับมันต้องเอาทุเรียนเข้ามาป่วนแขกในงานแน่ๆเลยครับ
หน่อยไอ้มิวแกคิดจะเอาคืนฉันเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ มีคนสั่งทุเรียนผมจะเอามาส่งเขา
โกหกนี่มันโรงแรมหรูห้าดาวใครเขาจะสั่งทุเรียนเข้ามากินในโรงแรม
ขอโทษนะ ทุเรียนลูกนี้มันไม่ใช่ทุเรียนธรรมดา
ไม่ธรรมดา อ๋อบีมสงสัยมันจะเป็นทุเรียนติดโบ
ไม่ใช่โบธรรมดาด้วยนะโบทอง ตลกมากนะเหรอ ขอถามหน่อยเถอะ ค่าสินสอดเธอมันเท่าไหร่
เงินสดหนึ่งล้านทำไมเหรอ
ฉันไม่ได้ดูถูกนะแต่ทุเรียนลูกนี้มันแพงกว่าสินสอดเธออีก
คุณแม่มาดูถูกครอบครัวเราค่ะ
แกกล้าดูถูกตระกูลจิตรชื่นฤทัยของฉันเหรอพวกเราลุย
หยุดนะ
มานี่มานี่
ไป
ทุเรียนลูกนี้ มันวิเศษยังไงแกถึงบอกว่ามันแพงกว่าสินสอดงานฉัน
เดี๋ยวทุ่มมันลองดูสิว่าข้างในมันจะมีทองหรือเปล่า
ได้เลยครับคุณแม่
อย่า
อะไรกันเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูก พวกคุณรู้ไหม ทุเรียนลูกนี้ได้รางวัลที่หนึ่งของจังหวัด มีผู้ประมูลให้ราคาสูงถึงหนึ่งล้านสองแสนบาท
หนึ่งล้านสองแสนบาท ใครนะมันช่างสิ้นคิดประมูลในราคานั้น
นั่นน่ะสิคะคุณแม่
ผมว่ามันต้องไม่เต็มแน่ๆเลยครับคุณแม่
ผมเองแหละ ผมประมูลเพื่อเอาไว้ต้อนรับแขก วี ไอ พี ที่มาจากต่างประเทศ ตอนนี้พวกคุณ ทำเนื้อมันเละหมดแล้ว
ขอโทษนะคะยกโทษให้พวกเราด้วยเถอะค่ะ
ใช่ค่ะพวกเราขอโทษจริงๆค่ะท่าน
เดี๋ยวพวกเราชดใช้ให้นะครับท่าน
เฮ้ยจะเอาเงินที่ไหนมาให้เขาตั้งล้านสองแล้วลูก
ผมจะยกเลิกงานทั้งหมดที่ทำสัญญากับบริษัทคุณ และขอเชิญพวกคุณออกจากโรงแรมผมไปเดี๋ยวนี้
นี่แหละนะที่เขาว่าสิ่งที่ต้องทำคือความดี สิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรม และสิ่งที่ต้องจำคือบุญคุณ เกิดเป็นคนอย่าเนรคุณคน ถ่ายรูปหน่อยค่ะ ฉันภูมิใจในตัวของพวกเธอมากๆเลยนะ บริษัทเราช่างโชคดีจริงๆ ที่มีพนักงานอย่างพวกเธอ
ขอบคุณค่ะ บีมแค่ทำตามสโลแกนของบริษัท ที่พวกเราท่องจำขึ้นใจว่า บุญคุณ คุณธรรมนำพาองค์กรค่ะคุณออม
จ้ะ เสียงโทรศัพท์ใครอ่ะ
เออ ของหนูเองค่ะ แม่
อะไรบีม ทำอย่างกับเจอผี
ถ้าเจอผีฉันก็คงไม่ซีเรียสขนาดนี้หรอก แต่นี่แม่ฉันมา
เอ้า แม่มา
ใช่
แล้วทำไมไม่ไปหาท่านล่ะ
แม่ชอบบ่นนะสิ มาก็ไม่มีอะไรหรอก มาขอตังค์แน่ๆ
แล้วแกลากฉันมาทำไมเนี่ย
บีม บีมไม่อยู่เหรอลูก
บีมติดธุระแม่ แต่มันฝากตังค์มาให้แม่ด้วยนะ อ่ะแม่สี่สิบบาท
แม่ไม่เอาหรอก หนูเอาไปเถอะ แม่แค่อยากมาหาลูก ไม่ได้มาไถเงินลูก
แม่พูดเองนะ แล้วถ้าผมเอาไปแม่อย่าบอกบีมล่ะ
แม่ไม่บอกหรอก หนูเอาไปเถอะ
ขอบคุณครับแม่
ฮัลโหลแม่ มีอะไรอีก
บีม ลงมาหาแม่หน่อยไม่ได้เหรอลูก แม่อุตส่าห์มาหา
ไม่ได้หรอกแม่ บีมต้องทำงาน
งั้นแม่รอหนูเลิกงานนะ
โอ๊ย แม่ ที่ทำงานเขาไม่ให้คนนอกเข้ามา
งั้นแม่รออยู่หน้าออฟฟิศก็ได้ แค่นี้นะลูก แม่รออยู่
บีม เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยเหรอ เมื่อกี้แม่ฉันโทรมา เขาบอกว่ารออยู่ที่หน้าออฟฟิศ เรียบร้อยอะไรของแก
เออแล้วจะให้ฉันทำยังไงล่ะ
รถบริษัทอยู่หรือเปล่า
อยู่
ดีเลย แกช่วยเป็นธุระให้ฉันหน่อย
ธุระ ธุระอะไร แม่ครับ
อะไรลูก
บีมบอกว่าแม่รอตรงนี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวลูกค้ามามันเกะกะเขา
เอ้า แล้วจะให้แม่ไปรอตรงไหนล่ะลูก
ตามผมมา เดี๋ยวผมพาไป
ได้ได้ลูก ที่นี่มันที่ไหนเนี่ย ทำไมมาไกลจังเลยลูก
ไม่ไกลหรอกแม่ รออยู่ตรงนี้แหละ บีมสั่งมา
ได้ได้ได้
แม่นั่งรออยู่นี่นะ ห้ามกลับเข้าไปในออฟฟิศนะ
อ้าว แล้วหนูล่ะ
ผมก็จะกลับไปทำงานนะสิครับแม่
อ้าว แล้วให้แม่อยู่คนเดียวเหรอ
ใช่ครับ ไปก่อนนะครับแม่
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน แม่อยู่คนเดียวไม่ได้ ปิดเครื่องปิดเครื่องปิดเครื่อง ทำไมเนี่ยติดต่อไม่ได้ บีม
บีม ครั้งนี้ไม่พลาด
ขอบใจมากเดียว
ไม่เป็นไร เออบีม ฉันถามอะไรหน่อยสิ
อะไร
ทำไมแกไม่อยากเจอแม่ แกรังเกียจแม่แกเหรอ
ฉันไม่ได้รังเกียจหรอก แต่แกลองคิดดูสิ ฉันเป็นถึงพนักงานดีเด่นเลยนะ แล้วสภาพแม่ฉันอย่างนั้น ใครเห็นมันก็ต้องอายนิดนึงแหละ
บีม
ค่ะคุณออม
มีคนมารอเธออยู่ข้างล่างน่ะ ไปพบเขาหน่อยสิ
ค่ะคุณออม
รีบๆไปนะ เดี๋ยวเขาจะรอนาน
ค่ะคุณออม แม่ แม่จะอะไรกับหนูนักหนา หนูโตแล้วนะแม่
บีม หนูโตแล้ว แล้วหนูไม่ใช่ลูกของแม่แล้วเหรอลูก
แม่อย่ามาดราม่านะแม่แต่งตัวแบบนี้มาหาหนูเนี่ยนะ
บีม หนูรังเกียจที่แม่จนเหรอลูก
โอ้ยแม่กลับไปเดี๋ยวนี้อย่าให้ใครเห็นว่าแม่มาหาหนูที่นี่
บีมนี่หนูไล่แม่เหรอลูก
ใช่
หนูไม่กลัวบาปกรรมเหรอที่หนูเป็นคนอกตัญญูแบบนี้
ไม่กลัว เวรกรรมมันไม่มีจริงหรอกนะแม่ จะบอกอะไรให้นะปีนี้หนูได้พนักงานดีเด่นของบริษัทด้วยความสามารถของหนูเองเป็นไง ไหนละเวรกรรม ตอนนี้ หนูไม่มีแม่ หนูก็อยู่ได้
บีม กฎแห่งกรรมมันมีจริงนะลูก
ยัง ยังไม่หยุด ออกไป
บุญคุณ คุณธรรมนำพาองค์กรเธอลืมแล้วเหรอบีม
ใช่ครับไปก่อนนะครับแม่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแม่อยู่คนเดียวไม่ได้ จะทิ้งกันแบบนี้เลยเหรอ
เอ๊ะ นั่นมันรถบริษัทนี่ แล้วคุณป้าคนนี้คือใคร ทำไมเอาเขามาทิ้งไว้แบบนี้ คุณป้าคะ
หนูรู้จักป้าเหรอลูก
ไม่รู้จักหรอกค่ะแต่หนูเห็นคุณป้ามากับรถบริษัทหนู
อ๋อทำงานที่เดียวกันกับหนูบีมเหรอลูก
ใช่ค่ะ ป้าเป็นอะไรกับบีมเหรอคะ
ป้าเป็นแม่ของหนูบีม
สวัสดีค่ะคุณแม่รู้ไหมคะว่าลูกสาวของคุณแม่ได้รางวัลพนักงานดีเด่นด้วย
เหรอลูก
แล้วทำไม คุณแม่ไม่เข้าไปหาบีมล่ะคะ
แม่เข้าไปแล้วแต่หนูบีมก็ให้แม่รออยู่ตรงนี้
ฮะ รออยู่ตรงนี้เนี่ยนะคะ
ใช่จ้ะ
หืม เนี่ยน่ะเหรอพนักงานดีเด่นของบริษัท
คุณออม
บีม
แม่
แม่อยากมาเจอหนูจริงๆนะลูก
แม่ แม่กำลังจะทำให้หนูเดือดร้อนรู้ตัวหรือเปล่า
เปล่าเลยบีม
คุณออม
เธอทำตัวของเธอเอง ฉันขอลิบรางวัลพนักงานดีเด่นคืนจากเธอ ตัดเงินเดือนคืน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมทั้งพักงานสามเดือน จำเอาไว้นะบีม กรรมไม่เคยละเว้นใคร บุญหรือบาปเมื่อไหร่ก็ตาม ที่เหตุปัจจัยถึงพร้อม บุญและบาปก็พร้อมจะส่งผลทันที จำเอาไว้ กฎแห่งกรรม ยุติธรรมเสมอ
แม่ขอโทษ
ไม่ หนูผิดเอง หนูขอโทษ
ไม่ลูกไม่
ช่วงที่หนูโดนพักงาน หนูจะกลับไปอยู่กับแม่ ไปดูแลแม่นะคะ
จ้าลูก บีมแม่รักลูกนะ
หนูก็รักแม่ค่ะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไป